วันนี้พิเศษนะครับ เราจะไปกับ Toyota New Yaris Ativ HEV GR Sport ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งใน segment รถคันเล็กเลยนะครับ จะมากับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 27.8 กิโลลิตรนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ก็เป็นของ GRS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหลัง สเกิร์ตซ้ายขวา แล้วก็สปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ ตัวนี้กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ GR นะครับ ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้เขาจับคู่กับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ เต็มซุ้มแบบหล่อๆเลยนะครับตัวนี้
เบาะตัวนี้นะครับหุ้มหนังพร้อมโลโก้ GR นะครับดูหล่อสปอร์ตแล้วก็นุ่มสบายมากนะฮะพวงมาลัยของตัวนี้ก็ดูเท่ดูสปอร์ตมากๆนะฮะเป็นสีเงิน metallic กรมดำพร้อมโลโก้ GR นะส่วนหน้าจอที่เขามีมาให้นะฮะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วนะมาพร้อมกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับสะดวกมากๆ ใครที่อยากลองเปิดประสบการณ์ขับรถคันนี้นะครับสามารถไป test drive กันได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับแล้วก็ที่งาน Motor Expo วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 นี้นะครับ